สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับ Game Cookie Run Kingdom เย้ วันนี้นะคะนุกจะมา ตีมังกรให้ทุกคนได้ดูกันว่า เอ๊ะล้านขึ้นเนี่ยมันทำยังไงกันนะ วันนี้ยังไม่ได้ตีมังกรอยู่อันดับที่ 26 ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจกันนะ <laughs> มาดูตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ตัวที่นุกใช้นะคะก็จะมี Dark Shock Espresso ชะเอม เข้าไลท์แล้วก็แวมไพร์นะคะ สมบัติก็หนังสติ๊กแล้วก็ critical นะคะ เพราะว่า ตัว damage เราเยอะเนาะ เราต้องแบบว่าพึ่ง critical ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องกดมือเล่นนะคะ อย่างแรกเลยชะเอมเนี่ยต้องผ่าก่อน แล้วก็ตามด้วย Dark Shock จากนั้นก็รอหนังสติ๊กนะคะ แล้วค่อยกดตัว damage เดี๋ยวมาดูกัน critical นะคะ ขึ้นถึง 500,000 โอ้รอบนี้น่าจะได้ประมาณ เกือบ 1.4 ล้านอะค่ะ ตาย ค่ะ สำหรับคนที่ตัว damage ไม่เยอะนะคะ นุกเห็นคนในทีมเขาจะทำทีมแบบว่ามี Dark Shock เนาะ แล้วก็ ใส่ทับทีมนะคะ แล้วก็ เอสเปรสโซ่แทน แล้วก็เป็นแวม แล้วก็ ใช่ อีกตัวหนึ่ง เป็นชะเอม แล้วก็สมบัติเปลี่ยนจากเขาเป็นหนังสติ๊กนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนในทีมบางคนก็ เพื่อนในกิลด์บางคนก็จะใช้ตัวแบบนี้นะคะ ลงมังกรสำหรับ ใครที่ตัว damage ไม่พอเนาะ แต่ว่าของนุกคือ ไม่ได้ทำทับทีม ก็เลยทำทีมแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบดีกว่า เหมือนเดิมนะคะ ชะเอมผ่าก่อนตามด้วย Dark Shock เหมือนรอบนี้ ตอนสุดท้ายไม่ติดเคลียร์ได้ 400,000 เท่าไหร่ อีกนิดนึงจะ 1.4 ล้านนะคะทุกคน ไม่ถึงอะตอนสุดท้ายมันไม่ติด critical อะ ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 5 แล้วนะคะ ขึ้นมาเยอะมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาลองกันอีกรอบสุดท้าย ว่า จะได้เท่าไหร่ ไปเลย เหมือนเมื่อกี้เลยทุกคน ตอนสุดท้าย น่าจะได้เท่าๆเมื่อกี้อะเนาะ หรือเปล่า แทบจะเป๊ะเลย นะคะ งั้นก็ตามนี้นะคะทุกคน ตีมังกรคะแนน 1.3 ล้าน ถึง 1.4 ล้าน เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับใครที่ไม่รู้จะใช้ตัวไหนตีมังกรดีนะคะ แบบว่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ตอนแรกนุกก็แบบว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ โอ้โห เยอะกว่าจะมาเจอแบบทีมที่ลงตัวนะคะ สำหรับตัวเองเนาะ คือบางคนมันก็อัพตัวมาไม่เหมือนกันนะเนาะทุกคน อ่ะค่ะ เรามี สุ่มอยู่ <laughs> เรามาสุ่มกัน สุ่มกิลคือนุกไม่เคยแบบว่ารอลุ้นเลยนะ แบบ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่อะ แล้วตอนนี้ไม่คิดจะลุ้นละ คือแบบว่าสุ่มเยอะมาก แต่ก็คือเกลือแบบนี้ตลอด น้องชูครีมไม่เคยได้เลย ได้แต่เศษนิดหน่อยอ่ะ โอ้โห อีกแล้ว เกลือ พอกันทีกับการสุ่มกิล <sighs> อัพไปเลยจ้า ก็ดูทุกคนดูนะ แบบว่า เศษ <laughs> ชูครีม ได้มา6เศษแม่เจ้า ทำไมถึงทำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่ใช้ตีมังกรกันนะคะ เอสเปรสโซ่ ใช้ท็อปปิ้งแบบว่าโจมตีหมดเลย และออฟลองนะ ต้องหา critical ให้เอสเปรสโซ่นะ เอสเปรสโซ่เนี่ยค่อนข้างที่จะภูมิใจ แต่ว่าสำหรับนุก critical มันได้น้อยไปหน่อยอะ 6% อีกตัวเป็นข้าวไลท์นะคะ ก็เหมือนกัน พลังโจมตีเยอะกว่าเอสเปรสโซ่นิดหน่อย แต่ critical น้อยกว่ามากเลยอะ
왜 그렇게 심각 해?
อีกตัวหนึ่งก็เป็นแวมไพร์นะคะ <laughs> ทำไมมี critical 1อัน ใครมาเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเองอะ ลืมจำไม่ได้ ต้องใส่แบบ โจมตีนะทุกคนเพื่อที่แบบว่าเนี่ย เห็นไหม เอฟเฟกต์ที่2อ่ะ มันจะได้เพิ่มขึ้น ตอนแรกมันไม่ได้เอฟเฟกต์ที่2อ่ะ เผลอไปเปลี่ยนตอนไหนไม่รู้ลืม เอาไปทดลองอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นชะเอม ชะเอมก็เหมือนตามปกติใส่ลดคูลดาวน์ <laughs> มีอันหนึ่งบวก9ลืมบวก นะว่าบวกเลยดีกว่าได้อะไร แตก พลังชีวิตนะ โอเคอยู่ โอเค รูนชะเอมของนุกค่อนข้างที่จะแบบว่ากากๆหน่อยนะทุกคนไม่ได้มาแบบคัดสรรอะไรมากมาย <laughs> แล้วต่อไปก็เป็นดาร์กช็อกนะคะ แบบว่าก็ปกติรูนไม่ได้คัดสรรอะไรมากมายเหมือนกันแบบ <laughs> ตามนั้น เอาละค่ะ ก็ตีมังกรไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นุกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า